สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแจกทริคคำถามยอดฮิตที่ถามว่าแม่คะ test ad วันละเท่าไหร่จึงจะเห็นผลคะแม่เอาอย่างนี้ การ test ad นะแม่จะบอกทุกคนก่อนมันเป็นเรื่องที่หลีกหนีไม่ได้สำหรับคนยิง ad สำหรับคนที่อยากทำออนไลน์ ส่วนใหญ่แล้วเราจะล้มเลิกแล้วก็ยุติการ อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์อยากรวยบนช่องทางออนไลน์เพราะเราไม่ผ่านด่านการ test ad นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วการ test ad ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่พวกเราทุกคนพึงจะต้องให้ความสำคัญ และก็รู้จักวางแผนที่จะ test ad ด้วยนะคะ การ test ad ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ไม่มีงบประมาณตายตัวแม่บอกแบบนี้นะคะ ไม่มีงบประมาณตายตัว ไม่มีใครบอกได้ว่า test วันละ 300 จะเห็นผล 600 จะเห็นผล 900 จะเห็นผล หลักพันจึงจะเห็นผล ไม่มีใครบอกได้ แต่งบประมาณที่แม่จะแนะนำดังต่อไปนี้ เป็นงบประมาณจากประสบการณ์จริงที่ทำมา จากค่าสถิติที่แม่เก็บมาอ่ะแบบนี้นะ การ test ad ไม่ควร test ต่ำกว่าวันละ 300 บาท สิ่งที่สอนสิ่งที่มาแชร์ในวันนี้นะ บอกก่อนนะว่า ถ้ามัน ไม่สอดคล้องกับความพร้อมของใครก็ลองปรับใช้ดูให้มันใกล้เคียง แต่อย่างที่แม่บอกแม่ใช้สถิติของตัวแม่เองในการแชร์นะคะ เพราะเป็นแม่ค้ายิงจริง ๆ นะ เราก็เริ่มจากวันละ 300 บาท 300 บาท สิ่งที่เราจะได้จากการยิง ad วันละ 300 บาท ให้ทุกคน ตั้งเป้าไว้เลย แล้วก็รู้ไว้เลยนะ เอาโครงสร้างนี้ท่องไว้เลยนะ คนที่ทำธุรกิจบนช่องทางขายของออนไลน์ล้วนๆ แบบไม่มีแพลตฟอร์มอื่น แบบไม่มีโครงสร้างอื่นมาช่วย เช่นไม่มีหน้าร้านหรือว่าไม่ได้มีแบบ ตัวแทนนะ จะได้กำไรจากการยิงโฆษณา ประมาณ 15-30%เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรายิง 300กำไรเราจะอยู่ที่ประมาณ 100 บาท นะ ทีนี้ พอเราได้กำไร 100 บาทคำถามคือมันพอไหมมันพอเลี้ยงชีพเราไหมมันเพียงพอกับความต้องการในกับความตั้งใจของเราไหมบางคนลาออกจากงานมาเพราะอยากจะมาทำตัวเนี้ยคำถามคือ100มันพอไหมอ่ะถ้ามันไม่พอมันก็ต้องยิงเพิ่มมากขึ้น test เยอะมากขึ้น เพื่อให้มันไปใกล้จุดที่เราพอใจ เช่นบางคนบอกว่าอยากจะยิงแล้วมีกำไรวันละพันเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีกำไรวันละพันเราต้องยิงขั้นต่ำอย่างน้อยประมาณสักวันละ3,000เพื่อให้เรามีกำไรสักวันละพันนะตัวเนี้ยแม่ฟังแล้วดูมันหดหูใจกำไรมันน้อยที่รัก มันมีกลไกบางสิ่งบางอย่างของการขายของออนไลน์ที่กำไรมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ทุกคนอยากจะได้เสกได้อะไรขนาดนั้น ใครบอกว่าทำได้ แม่ดีใจด้วย ถ้าคุณทำได้แม่ดีใจด้วย แต่แม่บอกเลย สิ่งที่แม่บอก สิ่งที่แม่เล่า สิ่งที่แม่แชร์วันนี้มันมาจากค่าสถิติจริง ของคนที่ยิง ad ระยะยาวและวัดผลภาพรวมทำเป็นธุรกิจยิงทุกวันไม่ได้ยิงฉาบฉวยนะไม่ได้ยิงฉาบฉวยยิงเอารวยยิงหวังรวยยิงจริงจังยิงวันหนึ่งหลักหมื่นหลักแสนนะเราเอามาแชร์ให้ทุกคนเพราะทุกคนหวังสูงอยู่แล้วไม่มีใครหรอกอยากได้กำไรวันละร้อยแล้วลาออกจากงานมาทำออนไลน์นะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรายิงวันละ300ผลลัพธ์ออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะเมื่อไหร่เรา scale up เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนผลลัพธ์จะออกมาอีกอย่างหนึ่งอันนี้ให้เราทราบไว้นะคะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้ลักษณะของการ test ad มันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะโอเคในช่วงที่เรา test วันละ300ทำไมถึงต้อง test วันละ300ต่ำกว่านี้มันมักจะวัดผลอะไรยากนะคะ300พอจะวัดผลได้ แต่จะไม่ได้ใกล้เคียงกับความ ความมุ่งหวังของคนที่จะทำออนไลน์นะไม่เพียงพอประโยชน์ที่ได้จากการ test วันละ300คืออาจจะทำให้เรารู้จักเครื่องไม้เครื่องมือรู้จัก ad รู้จักการวิเคราะห์รู้จักลูกค้ารู้จักสินค้าเราอันนี้คือประโยชน์จากการ test วันละ300แต่ถ้าอยากจะ test แล้วเห็นว่าฉันจะเลี้ยงตัวเองได้ไหมฉันจะเลี้ยงชีพได้ไหมฉันจะเลี้ยงครอบครัวได้ไหมมันก็ต้องเพิ่มเข้าไปนะมันก็ต้อง test เยอะมากกว่านั้นยิ่ง test